วันนี้ชวนอาจารย์มาเนี่ยเพราะว่าอยากให้อาจารย์ช่วยเล่าเกี่ยวกับกระบวนการที่อาจารย์เข้าไปสมัครเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญในตำแหน่งที่ว่างลงนะคะอาจารย์เข้าไปสมัครในตำแหน่งของผู้เชี่ยวชาญทางด้านรัฐศาสตร์เป็นศาสตราจารย์ด้านรัฐศาสตร์ใช่ไหมคะ
รัฐศาสตร์ค่ะ ใช่ค่ะ
ขออนุญาตชวนอาจารย์คุยอย่างนี้ค่ะเพราะว่าอาจารย์สมัครเข้าไป
ค่ะ อืม
แล้วอาจารย์ก็ได้คะแนนในชั้นของคณะกรรมการสรรหาเนี่ยเต็มเรียกว่าเป็นเอกฉันท์แปด แปด แปดเต็มแปดนะคะแต่ว่าพอไปถึงขั้นของสวขั้นของสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยปรากฏว่า
ค่ะ
สภาเนี่ยโหวตไม่เห็นชอบอาจารย์รู้สึกยังไงบ้างคะตอนนั้น
เอ่อ ถ้า ถ้าถามจริงๆแล้วก็ไม่ได้แปลกใจขนาดนั้นเอา เอาเข้าจริงๆ
อืม
ถ้าให้พูดกันตรงไปตรงมาเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ตอนที่ไปสมัครนะคะ ก็เป็นเพราะว่ามีผู้ใหญ่ให้ ให้มีผู้ใหญ่มาชวน
ค่ะ
คือจริงๆอ่ะไม่ได้รู้เลยว่า อ๋อ มันจะมีตำแหน่งนี้ว่างลง ถ้าพูดกันกระซิบนะคะ อยากจะเป็นกกต
อ่า
<laughs> เพราะว่า เพราะว่าเราทำเรื่องเลือกตั้ง แล้วเราก็อยาก อยากเห็นบัตรเลือกตั้งมันทำได้ง่าย หรือว่า
ค่ะ
วิธีการนับคะแนนที่มันรวดเร็วกว่านี้อะไรเป็นต้นน่ะนะคะ อันนี้คือพูด
ถ้าเป็นองค์กรอิสระเนี่ยอันนี้อันนี้เนี่ยเพราะว่าอาจารย์อาจารย์ทำวิจัยเรื่องเลือกตั้งมาโดยตลอด
ไม่ได้บอกว่าจะเป็นใช่ แต่ก็ ใช่ค่ะก็
<laughs> ศึกษาข้อมูลทั่วประเทศค่ะ
ใช่แต่ก็ไม่ได้ไปสนใจนะคะว่ากกตจะหมดวาระเมื่อไหร่ ก็คือตัวเองไม่ได้มี ไม่จะพูดยังไงคะ ไม่ได้มีความทะเยอทะยานที่จะเข้าไปในพื้นที่ตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่แรก
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ใช้เวลาตัดสินใจพอสมควร แต่พอตัดสินใจแล้วเราก็อ่ะ
อื ม
อ่ะ ลองดู เพราะเราก็คิดว่าอ่ะในเมื่อเรามีคุณสมบัติ
อื ม
แล้วเราก็มีความหวังดี
อืม ค่ะ
แล้วก็เชื่อว่า คือจริงๆแล้วว่าเชื่อว่าถ้าเข้าไปอะค่ะ ก็คงเป็นเสียงข้างน้อย แต่ว่าเราอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้สถาบันทางการเมือง
ค่ะ
ซึ่งถูกตั้งคำถามเยอะมาก อันนี้พูดถึงองค์กรอิสระโดยรวม
ค่ะ
นะคะ เอ่อ มัน มันมีความชอบธรรมได้รับความเชื่อมั่นและศรัทธามากขึ้นนะคะ ทีนี้พอ พอนิ้วถามว่าแล้วแปลกใจไหม
หรือรู้สึกอย่างไรเพราะว่า
ก็ รู้สึกอย่างไร
คะแนนมันคอนทราสต์มาก
ค่ะ คือจริงแล้วตอนที่ เอ่อ คณะกรรมการสรรหาทั้ง แปด ท่าน คือต้องเรียนให้ท่านผู้ฟังทราบแบบนี้ว่าจริงๆจะต้องมี เก้า
อืม
ตามองค์กรอิสระนะคะ
ค่ะ
เอ่อ เพราะว่ามีองค์กรอิสระ แล้วก็รวมถึง เอ่อ ประธานศาลฎีกา ประธานศาลปกครองสูงสุดนะคะ เอ่อ ประธาน เอ่อ สภาผู้แทนราษฎร และผู้นำฝ่ายค้าน บวกองค์กรอิสระอีก
ค่ะ
ห้า แต่ถ้าไม่ครบ เก้า ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็คือตอนนั้นขาดไปหนึ่งองค์กร
อืม
จำไม่ได้ว่าเป็นองค์กรไหนนะคะ ก็เลยเหลือ
อืม
แปด นะคะ คือต้อง ต้องบอกว่าต้องขอบ ขอบพระคุณ เอ่อ ท่านกรรมการทุกท่านนะคะ ใน ในบรรยากาศ ซึ่งเราไปที่ศาลฎีกาก็จัด เอ่อ กระบวนการที่ดีมากนะคะแล้วก็บรรยากาศก็เป็นไปด้วยดี
ค่ะ
เราก็ตื่นเต้นห้องใหญ่มาก
ค่ะ
แล้วก็จริงๆแล้วต้องบอกว่าตั้งแต่ก่อนหน้านั้นน่ะ เราได้ กำลังใจจากจากคนที่เราไม่รู้จัก คือคนที่รู้จักลูกศิษย์ลูกหาหรือเพื่อนร่วมงานให้กำลังใจก็เป็นเรื่องปกติ แต่เราได้กำลังใจเยอะมากจากทั้งทางอีเมล จากเรียกว่าทุกช่องทางอ่ะ จากจากท่านที่เรานึกไม่ถึงนะคะ ก็ขอไม่เอ่ยนาม
ค่ะ
แต่ขอขออนุญาตนิ้ว และวันโอวันใช้โอกาสนี้ขอบคุณขอบคุณทุกท่านจริงๆนะคะ
ค่ะ อืม
จากสังคมโดยรวม
ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณท่านกรรมการทั้งแปดท่านด้วยนะคะ ในในบรรยากาศของการ แลกเปลี่ยนพูดคุยที่ เราไม่จริงๆเราไม่มั่นใจ ไม่คิดว่าตัวเองจะผ่านกรรมการสรรหา หรือถ้าผ่านก็ไม่ได้คิดว่าจะ
อืม แสดงว่าตอนตั้งแต่ชั้นสรรหาพอได้แปด
ค่ะ
อันนั้นอาจารย์ก็มีความเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์อันนั้นน่ะเซอร์ไพรส์เป็นเป็นชั้นที่หนึ่งนะคะ
แล้วตอนสวเซอร์ไพรส์ไหม
ตอนสวตอนสวต้องบอกแบบนี้เหมือนกันนะขออนุญาตเล่าว่า ก็จะบอกว่าไม่เซอร์ไพรส์เพราะว่าเผอิญเนี่ยก็มีกัลยาณมิตร
อืม ค่ะ
นะคะ ที่เขาได้ข้อมูลมามาบอกเรา ว่า ใช้คำว่าอะไรอ่ะคนที่ ทั้งประเทศก็คงรู้ว่ามีอิทธิพลต่อการตัดสินใจและทิศทางของการรับรองหรือไม่รับรองเนี่ยนะคะเขาพูดเลยว่าไม่ไม่ไม่รับเรา
อื
จะไม่รับรองเรา
ม อืม
ตั้งแต่ก่อนที่จะมีการตั้งกรรมาธิการ วุฒิสภาเพื่อเพื่อตรวจสอบประวัติด้วยซ้ำไป
อื
อ่านะคะดังนั้นเราก็
ม แต่ว่าข่าวลือลักษณะนี้มันมีมาในตั้งแต่ชั้นสรรหาไหมคะ เพราะว่าผู้วิเคราะห์การเมืองทั้งหลายก็จะแบบ เฮ้ย อาจารย์สิ
คงไม่ได้หรอก
สมัคร เพราะแล้วพอ เพราะพอคะแนนเอกฉันท์รอบแรกก็คือรู้สึกแปลกใจนะตรง
<laughs> ค่ะ
ตรงนั้นด้วย คือแสดงว่าแต่แสดงว่ามัน
อืม
มัน
คือคือโดยส่วนตัวนะคะถ้าถ้าถามความรู้สึกเนี่ยคือเราเราไปด้วยความรู้สึกว่าเราคงไม่ได้หรอก
ผ่านด่านแรกมา
แต่เราอะเคารพใน ในคุณสมบัติคุณวุฒิและวิจารณญาณของกรรมการสรรหาดังนั้นในชั้นเนี้ยเรา คือเราเราตอบคำถามเราด้วยความรู้สึกว่าเราก็ตรงไปตรงมาเป็นเรา
ค่ะ
แล้วพอกรรมการสรรหาโหวตให้แปดต่อศูนย์เราก็คิดว่าอืม แสดงว่าเอ่อ อย่างน้อยอะค่ะหลักการที่เรามีเนี่ยเอ่อมันมันตรงกันกับกรรมการสรรหา
ค่ะ
แต่ส่วนวุฒิสภาเนี่ยเราก็ทราบที่มาอยู่แล้วเราก็เห็นการโหวตรับรองและไม่รับรอง เอ่อองค์กรอิสระที่ผ่านมาพอสมควร
ค่ะ
ดังนั้นในชั้นนี้เราก็รู้แล้วว่ามันจะมันจะกลายเป็นเอ่อน่าจะคนละหนังคนละม้วน
อื
นะคะทีนี้ต้องบอกด้วยว่าเอ่อจริงๆก็มีคนแซวว่าสิริพรรณเนี่ยเคยพูดเอาไว้ว่าเอ่อสวชุดเนี้ยน่าจะน่าจะมีทิศทางที่ดีกว่าชุดที่แล้ว
ม ค่ะ
ซึ่งจริงๆก็ขออนุญาตบอกแบบนี้ว่า เอ่อก็มันก็จะมีความหลากหลายกว่าชุดที่แล้วพอสมควร นะคะคือครั้งนี้ก็คือจะมีตัวเลขหนึ่งอ่ะที่ที่เห็นว่าเป็นตัวเลขที่กำลัง
อืม
ดี เอส ไอ ก็กำกำลังจะ
ค่ะ
ยื่นยื่นตรวจสอบใช้คำนี้แล้วกันนะคะหนึ่งร้อยสามสิบหกซึ่งมันตรงกับตัวเลขของเราแต่ว่าอีกตัวเลขอีกเกินครึ่งนึงเนี่ยก็คิดว่ามันเป็นความหลากหลายของที่มาเหมือนกันแต่ว่าพลังของของการได้มาและกระบวนการได้มาของสวเป็นแบบนี้เราก็คง
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็คงต้องรอดูต่อไปนะคะ ซึ่งซึ่งอันนี้ก็อย่างที่บอกว่า เอ่อ อย่างที่กัลยาณมิตรที่เขามาบอกเราอะเราก็เหมือนกับเขาคงตั้งใจจะบอกให้เราทำใจอะแล้วเราก็ทำใจตั้งแต่นั้นมาก็
อื ม อืม
ก็ถ้าถามว่าแปลกใจไหม? ก็ไม่แปลกใจ เสียใจไหมก็มีนิดหน่อยนะคะที่เราอุตส่าห์ตั้งใจแล้ว แต่ก็ ก็รอดูต่อไปว่ากระบวนการนี้มันจะไปไปถึงไหนค่ะ
ค่ะ